กลับไปแล้ว
เอ้ยอย่า cancel ดิ
เซ็ตเซ็ตถังเอ้ยยัดพี่ยัดพี่
มันยัดพี่นั่นอะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาท่านก่อนแตก ไปดิ น็อกไปดิ
Recharging shields.
เฮ้ย ขอร้อง เออ
เออ
พี่ไหวไหม
น็อกหนึ่ง
โอเคมีมีข้างๆต่อแต่อ้าว
อุ้ย
น็อก
สวยสวยสวยพี่ชุบเอง
โอเค อันนี้ก็ชุบเอง เอามันหมดแล้วพี่มันหมดแล้ว
อ่ะ
เอา
ก็แตกตัวหนึ่ง
อุ้ย
เดี๋ยวพี่เป็นก่อนเดี๋ยวพี่ทับก่อน เวทอยู่ห้องขวาก็แตก อยู่หลังประตูอะ มีอันตีแบบบอส
มีมีพี่
โยนไปได้ไหม บอสหลบหลบหลบมีความเดี๋ยวพี่เล่นเลย
โดน
ก็แตกแล้วเข้าเนื้อเพราะเข้าเนื้อหกสอง
ตัวหลังเข้าจังเลย
อันนี้พี่อยู่ทาง
มันไม่กี่แต่ อุ้ยไอเบรกก่อแตกพี่ เอาดีป่าวะ
เออเปลี่ยน
แล้วเหมือนมันจะโยนนี่เลยวะเอามันโยนมาแล้วนี่วะ ไปคอรี่ก็แตกคอรี่น็อก คอรี่ก็แตกคอรี่น็อก
อุ้ยเดี๋ยวพี่ไปสับขอบไป
มันมีกี้ไปไปผมหลบไปห้องท้าย หลบผมเข้ามาได้ละ
พี่มียัดละ
แล้วมัน skill
ก็แตกตัวหนึ่ง
แล้วมันโดนแก๊สผมมันโดนมันโดนมันโดนมันไม่ยิงแก๊สโดนแก๊สผมโดนโดนโดนอีกโดนอีก
ก็แตกน็อก
อืม เวนโอเคตายแพฟินใช่ไหมพี่
ถ้าจะแพ้ฟินเออ
อ่าแพฟินน็อก ยิงไงตี้นึงอยู่ ฮอลเลซันน็อก ผมปาระเบิดปาระเบิดยัดเข้าไป ปักปักปักหนึ่ง น็อกหนึ่ง น็อกสอง
อยู่ในอยู่อยู่ในประตู
ตาย ตรงนี้ ยิงกับตรงนี้
นี่นี่นี่
พอแตกพี่นิดนึง น็อกตายเลย
สวย
เลยเหลือ
โยนแหวน
โยนไปทางไหนทางนี้ น็อกตาย บัตรหาโดนแปดแปด มันมีมุมหลบใช่ไหมพี่
ใช่มีมุมหลบ
แต่ฟินอยู่ตรงนี้
Spotted. Fire.
แต่ฟินโดนไปอีกเจ็ดสิบ ปาระเบิดแล้วนะ
Arc Star delivered.
โอ้ไม่ถึง
โอ้ยซ่อนน็อกโอ้ยซ่อนน็อกเอ้ยวาคิรี่วาคิรี่น็อกวาคิรี่น็อก
ไฟฟินก็แตก
ไอ้เหี้ยพลาด
อุ้ย อยู่
เพื่อนชุบไปอยู่เพื่อนชุบไปอยู่
โอ้มันทุบแน่เลย ผมปาติมันเล่นแล้วกัน
อ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว น็อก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 อีกรอบน็อกอีกรอบ
ไฟฟินก็แตกอีกทีพี่ ไฟฟินก็แตก ไฟฟินน็อก มันจะโดน
สี่
อันตีไป
อือฮึ
เราวิ่งไปกันอยู่ชั้นสอง
พี่โยนแกเข้าไป
ปาอาร์เข้าไป
มันชุบอยู่มันชุบอยู่
โดนโดนอาร์ผม ลงก่อนแตกตัว
กระโดดทับคุยเลยนะ
โอ๊ย ไม่อยู่ข้างล่างโอ้ยอยู่ข้างล่างนี่
กลับไป
ผมหลบมุมปั๊ม
ไหมครับ
เด็กหัว
เจ๊กับเอตุ๊บเปล่าครับ หลังบ้านมีเยอะมาก
โอ้โหบังกะลอจะน็อก อย่าเพิ่งยุ่งกับหนู เหมือนมาซ้ายเลยอะ
พี่ยิงครับพี่ยิงถามว่า
โอ้โห เฮ้ยระเบิดพี่
เกมมีคิดเอเคปะ
ไม่มี
โดดยัด
เราวะ
ขอแตกเวท
สวยโอ้ยไอ้เหี้ยเวทไม่น็อกก่อนแล้วก็มันน็อกแล้วนะ
เอ้า ผมซ้ำเวทได้ผมดูให้
อ่ะโอ้มึง รีบคุยอะไรขนาดนั้น
โอ้โหไม่ลากก็แตกเอ้ามันน็อกแล้วมันน็อกแล้ว
เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้จำได้ว่ามีมุมอร่อยอยู่นี่หว่าบ้านเนี้ยถ้าจำไม่ผิด
เอาวะ
ก็ตายไหม
นี่
ผมโดนยัดผมโดนยัด
มาช่วยมาช่วย สวย ปั๊มเลยปั๊มเลย
ผมมาเทก่อนได้
พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่
ตาย
เอ้ยครับ
เฮ้ย go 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 ass
เอ้าโดนตึงเงี้ย
Let's go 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 zip line zip line go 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 go
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนพี่
พี่ปางตายช่วยอยู่ หน้าพี่หน้าพี่ zipline กลับ พี่ยนพี่ยนไอ้นี่มาให้อติ
มองไม่เห็น อะไรซ่อน
แอตตีแปด
ไม่อ่ะนี่อีกอะ
มาหาอยู่ขวาผม
ปะเท้าก็แตก ตัวท้ายแล้ว อยู่อยู่ฝั่งนี้
ไม่รู้แล้วแต่
เฮ้ย มาดิ
แต่เฮ้ย
โดนแก๊สอยู่โดนแก๊สอยู่
น็อก
สวย หมดแล้ว
เฮ้ยมึงด้วย
ตรง
เอ้า
ดูเลย
อะไรวะ
เวทก็แตกโอ้โหเวทจะน็อก เวทน็อก
อุ้ย ตรงพี่โดนทางโดนแก๊สอยู่โดนแก๊สอยู่
ผมบังก่อนนะ
เล่นช้าได้ป่ะเล่นช้าได้ให้เพื่อนเราไป
โอ้ฟัก ตายหมด
สวยสวยสวย เป็นราคา พี่วันตีไปในบ้านมีในบ้านมีในบ้านมี ระเบิดเข้าบ้านไปแล้วโดนไฟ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 
มาหน้าบ้านไม่ได้เลย
บอสลงขวาขวาล่าง
โอเคบัตรฮาว
ขวาล่างปั๊มอยู่
น็อกสอง ตายหมดเหลือเหลือตีข้างหน้าพี่
โอ้ย
These bonds aren't easily broken.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็จะแตกโดนมาเก้าห้ามันว้ามหนี
พี่มาละพี่มาละพี่ตับขอ
มันมันมันอยู่กับเพื่อน
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
เวทจะน็อกพี่ พอเลยท่าน
สวย
วาคิลี่ก็แตก
คนที่จะน็อก
น็อก
สวย
เดี๋ยวเวท
Another taken down.
ปั๊มก่อยปั๊มอยู่ข้างในโอ้ยประตูพังเนี่ย ก็แตก
เออหมัดมวย
เฮ้ยเวทข้างหลัง อ๋อมันเอามันไปชูเพื่อนข้างบน
Eliminate the enemy.
เดี๋ยวผมผมเทเกาะผมขึ้นข้างบนแม่งเลย
พาไปให้ละ
The phase tear. Use it.
ว้าว ตาย
Hostile right here.
Level two.
Need to recharge my shields.
Giving my shields a recharge.
Down to nine.
Reloading.
In progress.
Ring's closing and we're all in the danger zone.
Heads up. Your package coming in.
Reloading.
In this area.
The enemy is in striking range.
Find something here.
Blinding them.
I'm going in. Ah! I'm down. Subject spotted.
Taking fire. Shields are depleted. Recharging.
Reloading.
Shield cracked.
Gas cloud. My vision is clear. Reloading. Taking fire. Recharging shields.
Replicator dropping. Grenade. The entire squad falls.
An admirable
I got some bad guys here.
Recharging shields.
Shields recharging.
We've got company.
Trap set and waiting.
I shattered an enemy's shield. Reloading. Shield.
Placing gas trap.
These ties bind. Repair.
I still see everything.
Enemy shield cracked. Enemy shield cracked. Another enemy fall. Shields are depleted. Recharging.
Subject deceased. Beware. I've added a Reloading. My vision is clear.
ตีใหม่มา
There. Let's smash 'em.
เฮ้ยหลัง
Shot at.
อะไรเพื่อน
Spotted one.
ไหน
I'm opening fire.
หน้าหลังก่อน
Recharging shields. Hope you're listening. I'm watching that spot.
Drill tearing through.
Wings. Fox three.
Giving my shields a recharge.
Recharging shields.
เหมือนอยู่ตรงบันไดเลย
Wings out.
ใช่ตรงบันได
I just gotta patch myself up.
ก็แตก
Shields on that bandit.
Sending out my decoy.
R E forty-five here.
Recharging shield. Grenade.
Wings up.
เฮ้ยมันไม่ทีวะ
เออตายละ
สวนอะไรสัตว์
โอ้ยเหี้ยโอ้
เข้าบ้านเลยวะ
เข้าบ้านเข้าบ้านละเข้าบ้านละ
Duke to the rescue.
ข้างบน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 
Giving my shield to recharge.
Reloading.
เข้าเข้าอยู่ในบ้านมึงข้างหลังข้างหลัง
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
เพื่อนอยู่ยิงกับเพื่อนอยู่
Bogey down. Wings out.
โอ้บ้า
ไอ้เหี้ยกูโอ้ยนี่จะน็อกอยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเสียเสียใจน้องเสียเสียใจเนาะซ้ำเลย
ทำละทำละ
ไอ้บ้า
เอา
เปิดประตูเปิดประตูให้นายเดี๋ยวกูกันให้มึง
มึงเล่นไปอ่ะเล่นกับหว่า
แล้วมันอ้อมมาจากไหนวะเหี้ยทำไมมัน
อื้อหือ
อ้อมไกลเกิน
บอสกูตายแน่เพื่อนเลือดกูหมด
หายละ
ลาก่อนนะเพื่อนฝากเล่นด้วย
ไม่เอา
อยู่ข้างหน้าตรงนั้น
อุ๊ยอื้อหือ
ปอแดงอยู่ในตัวกู
ขี้เกียจปั๊มแล้วกู
บ้าวิ่ง
สามร้อยสิบเก้า
เหลือตัวข้างบนเหลือตัวข้างบน
อ่ะบอสมึงโคตรเก่ง โอ้โห
อย่าเล่นทีเผลอดิครับ
You have spike?
เอาไปหา
โอ้มาโอ้โหตายหมด หลังมันอ่ะ เฮ้ย
ชิบหายเถอะ ก็แตกสองบอส
Downed many.
เหลือตัวเดียววะเหลือตัวเดียวสวย สวยไอ้เหี้ย
Not let them best me again.
ไอ้สัตว์
What a pitiful.
โอเค
I'm under fire.
อ๋อ
กูโดนอะไรวะ
กิบบี้มันชุบเพื่อนเลยก็ได้มันเข้าบ้านไปหมดแล้ว เอ้ายังเหรอ
พี่คานพี่คาน
Under fire. Shields are depleted.
กิบบี้ก็แตกนะ
ยัดเอาเต้นจะน็อก
ไม่ตายแม่งกลางโลก
มานะ
Enemy down.
ข้างบนหัว
ร้อง โอ้
Another taken down.
กิบบี้ตี
Cracked. The entire squad falls. Is this why you woke me?
ยอด ตัวโหด
To account for your obvious shortcomings.
กูไม่เห็นตัว
มันอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูวัดไม่ได้กูมองไม่เห็นเว้ย
Some destruction.
มันย้ายมาแล้วย้ายมาแล้วย้ายมาแล้ว
bubble bubble เลย bubble มันจะหามึงปะ
มึงต้องได้ มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Patching into my eye in the sky. Calling my drone.
เหมือนหลังมาเลยวะ
ก็แตกก็แตกน็อกหนึ่ง
โอ้
มานะมิวอย่าเพิ่งน็อก กูมาแล้วกูไปเคลียร์อีกที่นึงมา
Under thirty seconds. Almost at the ring. The all-seeing eye.
อยู่ข้างใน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 ชุบกันอยู่
เอ้าทำไมโดนพังวะโอ้โห
ตายว่ะ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
โอ้ไม่โดนอาร์คเลย น้องหนึ่ง เออน็อก
อุ้ยเคเบิลมันดักดักรอฝั่งนู้นเคเบิล ไอ้เหี้ยมันดักรอกูไม่ได้เอะใจเลยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมันมันหลบอยู่
เห็นเห็นเห็นกูเห็น
Rings closing. Time's up.
มันเลยตัวเดียวปะวะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
ชุบไหมชุบไหมได้อยู่นะ
โอ้โหเฮียมันยิงเคเบิล
อยู่อยู่ไม่ไม่ฝั่งนึง สวย